อ๋อนี่ไงมันมีวิธีมันมีคู่มือในการดำน้ำอยู่เขาบอกมาว่าดำน้ำอ่ะในน้ำมันจะมีอยู่8กล่องคือถ้าครบแล้วให้ขึ้นมาเลย
8กล่อง
ใช่8กล่อง
เจอที่ไหน
ได้ครับได้
กล่องเหลือง
เจอที่ไหนเราทำ
เธอต้องเอาไอ้นี่ไป
ที่เรือก่อน
แชทแล้วก็ไปส่ง location
เพราะว่าถ้าเราไปกล่องเหลืองเลยไปไม่ได้มันต้อง
เอาดิคันนี้ไปกันได้
ว่ายน้ำไป
เรือตรงไหนวะ มีอะไรเรืออะไรกัน
ไม่รู้ที่เบิกเรือตรงไหนอะ
มึงจะเบิกเรือทำไมไปเลยดิมันไม่ต้องไปเบิกเรือ
เอาเหรอมันไปว่ายได้เลยเหรอ
ที่มันอยู่ข้างๆเนี่ยตรงโรงงานน้ำมันอ่ะ
งั้นให้พี่ฮอกนำอ่ะ ฮอกนำ
กล่องเหลืองขวามือเห็นปะ
แป๊บนึงผมเติมน้ำมันก่อนมันจะหมด
ฮอกได้ไปกับมอยล่าเหรอดูแลน้องเขาดีๆนะ
ไม่น้องบอกว่าน้องจะไปแล้วน้องจะให้ไปส่งที่ตลาด
โอเค
ไม่ไปไหนอะ
ไปที่กองเหลืองขวามือเห็นไหมกองเหลืองตรงขวามือแมปอะ
ขวามือเฮ้ยมันมีปาร์ตี้นะมันเข้าปาร์ตี้กันได้นะ
นี่ไม่ออกตรงนี้ไม่ได้
ใน
โทรศัพท์
เนี่ยมีที่เบิกรถ
เข้าปาร์ตี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
มันเห็นพิกัดนั่น
ไม่เห็น
แล้วอะไรคือแฮช
ไม่รอเราไม่เก็บรถที่
คือไปที่ขวาใช่ไหมผมจะได้ไปเลยจะได้ขับไปเลย
กองเหลืองอ่ะกองเหลือง
โอเคที่มันอยู่แถวบ้านเราปะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
โอเคเข้าใจครับ วันนี้ขาดเราขาดใครวะเราขาดครูปะ
เธอเขาขับให้ดีกว่าพื้นที่อันตรายมากเลยตรงนั้น
แบบพี่ฟ
ได้อยู่
โอเค อยากได้ยินแบบนี้แหละอยากได้ยินคำเนี้ย
คืออะไร
อยากได้ยินคำนี้แบบว่าได้อยู่อ่ะอยากได้ยินคำนี้แหละ คนมันดื้อไง
เดี๋ยวก็รู้ไม่มีกล่องซ่อมด้วย
ก็ถึงบอกมันอันตรายขวามือ เฮ้ยเมื่อกี้อ่านในคู่มือของการดำน้ำมานะเขาบอกว่าถ้ามีคนคนหนึ่งอ่ะมีทักษะฟาร์ม20อ่ะจะมีโอกาสเก็บ1กล่องได้2กล่องนะ
ใช่ ซึ่งในกลุ่มเรามีคนละ
โนอามีหรือเปล่า
แน่นอนว่ามีบวกหนึ่ง
<laughs> แล้วนายจะพูดทำไม
เผื่อมีคนอื่นอีกไง
อันนี้เราต้องไปจอดรถที่ไหนอ่ะ
บนริมอ่ะตรงนั้นมันจะมีตรงชายหาดให้เราจอดรถ
ฟาร์มิ่ง20เหรอแค่20เองเหรอ
แค่20มันก็เต็มต่ำ20อ่ะ
พี่เอา30เลยไงจริง
เอ้า
เป็นงั้นป่ะ
ก็มีอยู่นะ
โอ้
ได้ครบ20หรอ
ศูนย์
หุบปากปะ
กลับมาจากญี่ปุ่นนี่เพอเจอ
อะไรวะ
อุ้ย
เอ้ยเมื่อกี้ฉันได้ยิน
จอแตก
วาย
เบมีกล่องซ่อมใช่ปะ
ไม่ได้เอามา
โอ้โหดีจริง
ผม
ถ้าสมมติว่าเราลงไปแล้วไม่เจอกล่องให้เงยขึ้นมาก่อนเหนือน้ำหายใจแล้วก็ลงไปจะได้ไม่ต้องเปลืองออกซิเจน
โอ้ชุดพี่ฮอกแม่งเฟี้ยว
ฮอกวิ่งไงวะ เห็นสีแดงๆใน GPS หรือเปล่าอันนั้นแหละ นั่นคือฉลาม
อ๋อ
ฉลาม วิธีการหนีออกจากฉลามนั่นก็คือว่ายดำดิ่งลงไป
เดี๋ยวต้องทำไงบ้างนะ
คือจุดประสงค์อะให้หาของถ้าสมมติว่าลงไปเราไม่เจออะไรให้ว่ายขึ้นมาเหนือน้ำพักหายใจก่อนไม่งั้นเปลืองออกซิเจน
ดูออกซิเจนยังไง
เราต้องดำน้ำก่อนถึงจะเห็นส่วนซ้ายมือสีแดงๆนั้นคือฉลามให้ระวังวิธีการแก้ปัญหาฉลามนั่นคือให้ว่ายดำดิ่งฉลามมันจะกัดเราไม่ได้
แล้วกรณีที่เจอของเอ้ยไม่เจอของอ่ะคือดำ
ให้เงยขึ้นมาเหนือน้ำก่อนพักหายใจแล้วลงไปใหม่ในจำนวนนั้นมันจะมีประมาณ8กล่อง
แล้วตอนนี้ไปไหนกันแล้วฉันหาไม่เจอแล้ว
กลางทะเลอ่ะว่ายมาสิ
รอด้วยเด้
ฝนตกป่วยไหมเนี่ย
อยู่ในน้ำ
โนอานายมาช้านะ
พอดีฉันถนอมรถหน่อยรถมันแพงเลย
อุ้ยฉันโดน
กัด
โดนในฮอกมันต่อยสอดเอ้ยเจอข้างล่างไปแล้ว
นี่โนอาฉันขอนั่งด้วยได้ไหม
ฉันเจอหนึ่งกล่อง
ทำไมฉันไม่เห็นไม่เห็นดอม <laughs> ดอมอยู่ไหน
เอ๊ะจะกำลังจะไปเอาตรงนั้นเลยใคร
เรียบร้อยโอเค
กลับลำไม่ได้
ใครเลย
ฮะ
ขอ ต่อตอมอเข้าใหม่กัน
โอ้นี่ไง
กล่องหน้าตาเป็นไงวะ
สีน้ำตาลครับ
<laughs> สี่เหลี่ยม
โดนแย่ง
ไอ้ดอมดูลาดราวด้วยนะระวังโจรด้วยข้างบนน่ะ
ผมเจอแล้วแม่งโคตรอยู่ในซอกเลย
ฉันได้มา2อ่ะ
ไอ้กล่องเหรอ ยา
พี่ช้า ใครมาแย่งกูวะ
ยา โอ้โห อาจเจอคนแรก
ใครแย่งวะ
อันนี้คือเจอกี่กล่องแล้วอ่ะ
3กล่องแล้ว4เจอกล่องหนึ่งละ5แล้วข้างหน้า
ฉันเจอกล่องหนึ่ง
เหมือนมีคนกำลังว่ายไป
มันฝูงแรงอ่ะ
เล่นไม่ทันว่ะ
หรือแบ่งบ้างดิ
ใครโนอาหรอหรือใครอ่ะ
ทั้งหมดใช่ไหม
เฮ้ยใครอะข้างล่างโนอาหรอ เฮ้ยเจอคนแปลกหน้า
ซันเปล่า
อาจารย์ใครเมื่อกี้คนที่ไปเก็บอ่ะ ซันกูไม่ใช่แล้วเมื่อกี้คนแปลกหน้า
โทษทีผมไม่ได้เปิดวอว่าแล้วไม่มีใครได้ยิน
ใครไม่รู้เมื่อกี้
พี่เฟย์เปล่าถาม
เฟย์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถามพี่ดอมเลย
ฉันลืมฉันจะบอกอะไรให้นะทุกคน
ไม่ใช่คนเมื่อกี้เสียงใครก็ไม่
ฉันจะบอกอะไรให้นะทุกคน
ว่า มึงป่วย
เรื่องที่นายคุยกับบอกันอย่าคุยกันนะ นายอยู่ใต้น้ำน่ะ
ก็กลัววอไว้ในหน้ากากกูไง
โอ้อย่างนั้นก็ได้นะแต่อย่าใช้บ่อยก็พอ เดี๋ยวมันพังอ่ะ
แต่เขาเป็นอะไรวะ พี่เฟย์ติดเหรอ ดีที่พี่ฮอกไม่กินเหล้าแล้วมาตรงนี้ ว่าน่าจะจบ
หมดแล้วหรือเปล่าวะ นี่มี3กล่องอ่ะ
นี่มีกล่องหนึ่ง
ไปกล่อง
5
ฉันอีก1 6
อีก2
เดี๋ยวเรามาหากันแค่8กล่อง
มันมี limit 8กล่อง
หมายถึง8กล่องคืออะไร
มันวงมันกว้างแค่ไหนอะวงของกล่อง
กำลังลองดูกว้างๆอยู่
อ๋อคือ8กล่องคือเก็บได้รอบละครั้งใช่ไหมรอบละ8กล่องใช่ปะ โอเคเข้าใจ
น่าจะมีแค่บริเวณนั้นข้างนอกไม่มีเลย
เดี๋ยวผมหาให้ที่ลึก
ๆโอ๊ยเหมือนกูจะเจอฉลามหัวกู
ไม่เห็นมีอะไรเลย
แล้วมัน generate อีกทีตอนกี่โมงผ่านไปครึ่งชั่วโมงหรอหรืออะไร มีคนเก็บตัดหน้าเราไป1เป็น7ขาดอีก1กล่องคนนั้นน่าจะเอาไปแล้วล่ะน่าจะครบแล้วมั้ง8กล่อง
แทงแม่งเลยปะ
แทงเลยเหรอเอ้ยดักเลยเหรอ
ก็ได้นะ
ดอมพี่ดอมดักปล้นใส่หัวหมีเร็ว เออ สักพัก
พี่หูมี
แม่งเอาจริง
มี กูไม่มี คืนร้านไปหมดแล้ว
คืนทำไม
มันต้องคืน
ปะเราเข้าเลยน่าจะหมดแล้วล่ะ
ขึ้นเลยก็ได้น่าจะหมดแล้วล่ะ
มันต้องคืนร้านอ่ะพวกเสื้อผ้าทุกอย่าง
สับเวนอยากไปดำบ้าง <laughs> จะได้2 กล่อง
อ๋อมันเป็นซื้อที่ร้านเหรอมันเป็นชุดคือมัน
ใช่ของที่ร้าน
อยู่
อ่านคู่มือมาบางคนก็บอกว่า 10 ถึง 20 นาทีกล่องถึงจะเริ่มใหม่8 กล่อง
พวกนายจะเอากี่กล่องกันอ่ะ
ได้เยอะที่สุดอ่ะ
ขอคำนวณหน่อยเมื่อกี้ได้มา3
เสียเดี๋ยวมั้ง
4 5 6มี6เราเก็บมาได้6ถูกไหมอย่างคนอย่างละ3ไอคนนั้นเก็บไปได้1กล่องต่อหน้าต่อตาเลยน่าจะได้เป็น7ขาดอีก1กล่องคนนั้นจะเอาไปแล้วอ่ะ
หาไม่เจอ
แต่เขาไม่มีรถแถวนี้นะ ก็มาใช่บอกว่ารถใครบ้างวะเนี่ย
แต่คนเมื่อกี้ไม่รู้คือใครผมสั้นสีน้ำตาล ไม่ใช่กลุ่มเราเสียงจำได้เลยไม่ใช่กลุ่มเรา
พี่ฮอกหรือเปล่าผมตั้ง
ไม่ฮอกจำได้ดิถ้าสมมติมันตอบกลับมา
นี่ชุดสีแดงอยู่คนเดียว
คือมันว่ายตัดหน้าเราไป2คนตอนที่ไปเก็บกล่องตอนเจอกล่องอะ ว่ายไป2คนเนี่ย โอ้โห ของโคตรเกลือ ดูรายการของก่อน
เฮ้ยใครอะใครมันเลยขึ้นเขามาใคร
Legendary
กูเองจ้า
ที่รับ Epic
โอเค
Unique
ดอกใส่ปีนตีเป็ดแล้วแม่งวิ่งลำบาก
โอ้โหของกลางแจ๊ด
เกลือไม่เกลือ
เลยเหรอ
โคตรเกลือเลยเกลือมาก3กล่องเกลือจัด
เศษเหล็ก จริงสิ
เรียบร้อยมือไปหนึ่ง
นะว่า
อยู่ไหน
ออกมาแล้ว
เอายางไฟแตกอะสี
เศษเหล็กดีจริง
ยอมอยู่ไหน ขับรถเร็ว
ขับไปไหนอะลงน้ำเหรอ
เอ้าแล้วเรารออะไรอะ
กลับแล้วออกไปขึ้นเลย
เอากลับแล้วเหรอมันไม่ต่ออีกอะ
มันครบเลยครับมันต้องรอประมาณ 10-20 นาทีครั้งหนึ่งมีประมาณ8กล่อง
ไปทำอย่างอื่นกันทำอะไรอะ
ขึ้นมาพี่เชื่อผม
เธออยู่ไหน
ถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ยเธอจะฝึกต่อยมวยเปล่า
เลือกให้ถูก
เจอบ้าน
จะฝึกต่อยมวยไหม
บ้านเดี๋ยว
ไปฝึกต่อยเขา
ไปต่อสนามมวยใช่ไหมพายุ
มันสลับในรถเนี่ยมันว่ายน้ำ
สนามมวยอะสนามมวย มันต่อยแล้วมันแบบหมดสติตรงนั้นแค่แป๊บเดียวอะ
งำ
กลับบ้านมาไม่น่าจะต้องมีอะไรละมั้ง ลงยากลงเย็น
ฉันรู้สึกเหมือนตอนนี้ฉันเป็นเด็กอ้วนเลยฉันกินทุกอย่างเลย
เฮ้ยใครเอาโต๊ะคามาไว้ที่บ้านวะ
ตัน
กูเองกูวางไว้ทุกอย่างเลย
จริงทุกอย่าง
ดอก
รอเวลา
จริง
มึงไม่ไว้หลังบ้านอ่ะเผื่อมีคนเข้ามา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เออ
ไม่ได้ดิเดี๋ยวมีคนเข้ามาใช้เอาไปเก็บหลังบ้านเลย
ถ้ามันระเบิดทำไง
เออมึงคิดได้ดิ
จริงเหรอ มันระเบิดเหรอเออว่ะ
มันระเบิดได้ใช่ไหม
เฟยขอยืมไหมเนี่ยนะ ราวตากผ้าแป๊บนึง
จะใช้เพื่อ พี่ดอมครับอยู่นิ่งเดี๋ยวผมซ่อมให้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อูเฟนี่มาแล้วจะมายึดอำนาจของอูเบนนี่
เดี๋ยวเบิกตังค์400
เปิดฝากระโปรงเลย เท่าที่ดูแล้วอาการน่าจะต้องเปลี่ยนทั้งเครื่อง ค่าใช้จ่ายประมาณ400,000
วันนั้นอ่ะกูหิวน้ำมาก กูให้ดอมหยิบน้ำในตู้เย็นมาให้กูกินหน่อยมันหยิบนมให้กูกินได้ไหมสักพักกูอ้วกแตก ไอ้นมที่กินคือมันกินได้ปะ
มันเป็นนมไอ้นี่เปล่านมหมดอายุ
<laughs> มึงก็มาแช่ไว้ทำไมวะเนี่ย นมสดแท้จากวัวเนี่ย
กูก็ไม่รู้กูเห็นเออมันน่าจะกินได้กูเลยให้พายุ
แล้วมันมีเสียทุกอันเลยอะ <laughs> ทุกอันเลยปะเนี่ย
นมหมดอายุ อันนมนั้นฉันแช่ไว้ตั้งแต่ตอนอยู่บ้านเก่าแล้วนะ
ฮะ บ้านฮูดเหรอ
อืม
เรียบร้อย
เฮีย
ไม่ต้องถามว่ามึงเชื่อในอำนาจของช่องฟรีดหรือเปล่า
เชื่อกูเชื่อทุกอย่าง
เอาขนมปังแช่ไว้ในช่องฟรีซอะมันอยู่ได้เป็นเดือนเดือนเลยนะเว้ย
ฟรีก็ไม่อยู่นะถ้ามันบูดอะ
จริงเหรอ
ไม่แต่นมมันไม่ใช่นะ
เฮ้ยมันทำชานมไข่มุกได้
น้ำบูดเหรอ
จริงปะโอ้โห
นมบูดห่าอะไรอะมิวเออว่ะไอ้นั่นมันนมวัวสด
มันจะเป็นอะไรไว้อะ
นมมันอยู่มาตั้งแต่เราซื้อบ้านแรกๆเลยนะ
แท้นี่ว่ะ
มันนมแท้จากวัวนี่วะ
อ๋อมึงยังไม่แปลงไงนมมันยังมีเชื้อโรคอยู่นมอ่ะ
เออ
จริงจริง
อ๋
เออ
อุ้ยรถดับ
อ
อย่าโทษกู
เพลิงโคตรเท่เลย
เออ
เป็นตัวเป็นตะ
ยังไม่ process
ยังไม่แบบขั้นตอนพาสเจอไรส์อะนะ
เข้าใจไหมแบบพัชเจอไรอ่ะถูกต้องถูกต้องครับคุณมา
ได้แล้วพาเชอไลท์
ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเห็นแบบเป็นขวดนึกว่ากินได้นะ
อ๋อ เขามากินกันตอนเช้ากัน
ผมก็เลยหวังดีอ่ะให้พายุกินไง ดีแล้วมันไม่ท้องเสียใช่ไหมท้องเสียปะ
แต่ต้องเสียล้อมก็ไม่นะแค่อ้วก
แค่อ้วก
อืม
มันดีกว่ากันตรงไหนวะ
ยิ่งกว่าท้องเสียอีกนะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ป่ะป่ะป่ะเดี๋ยวไปนี่ละไป
เออเออ
ขา
ต่อยมวยเล่นดีกว่า
โทษครับ
A few minutes later.
เธอพร้อมที่จะเจ็บตัวหรือยังขึ้นมาเลย
ไอ้อ๋อมันเมื่อกี้มันต่อยเขาตั้งหลายบาทอะมันโดนเขาบาดเดียวมันตายเลย
มา ไม่อยากพูดเยอะว่ะ เพราะว่าเขาจะเอาจริงแล้วนะ เขาเรียกว่ากระโดดต่อย เขาอ่อนให้เธอมาเยอะละ ครั้งนี้แหละคือของจริงเธอเตรียมตัวเสียน้ำตาได้เลย ข้างหลังอะไรอะ
สมาร์ทวอทกูพังเลย
ผู้หญิงไม่ค่อยอยากจะต่อยเท่าไหร่หรอกขอสักทีเถอะ ต่อยลมต่อยลมจะวันทู
เฮ้ยเขาบอกขอแก้มือหน่อยขึ้นมา
ไป แล้วต่อยไปอ่ะ
อันนั้นนี่ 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 อันนั้น หรือเปล่า
เป็นลูกศิษย์หน่อย
มองใคร เวลาต่อยมองคู่ต่อสู้ มากเลยตอนนี้
บัตเตอร์ฉันขอเป็นลูกศิษย์หน่อยได้ไหม
หลบไปก่อนต่อยอยู่มีมารยาทเลยดี
เฮ้ยพายุเสร็จแล้วมาต่อยกับฉันหน่อยนะ
ได้เลยดีดอมถ้านายต้องการแบบนั้นนะเดี๋ยวฉันจะเอาชนะผู้หญิงคนนี้ให้ดู
ฉันก็เอาจริงเหมือนกัน
ซ้ำหมอ
เอ้ย
เดี๋ยวค่อยก็ได้ เฮ้ยนายต้องการแบบนั้น
วันทู เอาอยู่ทางนี้
ไม่เอาแล้วนี่
ขึ้นมาเลยดีกว่าแค่นั้นแหละ ไอ้ดอมไอ้โล้น <laughs> นัวอะไรขนาดนั้นนะนัวอยากต่อยเป้านัว ไอ้สารมันห้ามโยงไอ้สารเดี๋ยวมึงโดน
ทำไม
มา
ดอมติดเนี่ยติดพี่ดูหน้า
ไอ้ดอมเทสโนอาหน่อยดิ
โนอาของจริง
เธอข้างหลังอะไรอะ เฮ้ยตำรวจมา
test หน่อยดิ test กูหน่อยดิ
อะไรนะเธอลงไปเธอต่อยมานะเธอต่อยมานะ
โอ้ย
ทำไงให้ช่วยสลบหน่อยดิ
สนองมันหน่อย
ทำไงก็ให้สลบใช่ไหม
ต่อย เอาอีก เรียบร้อย อุ้มมันลงไปเธอ ให้เขาอุ้มมันเอง โอเค อุ้ยหน้ากระแทกไม้เลยซัน
เหมือนเครื่องควายไงพี่
ตรงไหน
โอ้ย
ต่อยที่ไหนอะเบียร์ นอกสนาม
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เขาเห็นภาพโอ้โหเธอ
เขาอะไรเขาเมื่อกี้ เขาไปข้างหลังเธอเมื่อกี้เขาวิ่งไปข้างหลังเธอ
ไม่เขายังเห็นเธออยู่ตรงนี้อยู่เลย
ตอนนี้ปกติยัง
ปกติแล้ว
มา เฮ้ย
พวกคุณสินะที่เป็นคนจัดแข่ง
เฮ้ย ผมขอเป็น
สลบไวจังวะ
ผมขอเป็นคู่มือด้วยได้ไหมครับ
อะไรนะฮะ
ขอเป็นคู่มือหน่อยได้ไหมฮะ
พวกใช้ใน
ต่อคิวนะ
ได้ครับ
มีดเหรอผมไม่มีเลยดิ
เดี๋ยวใครแทงฉันหน่อยได้ไหม
ไอ้ดอมไม่พร้อมลงมาดิเสียเวลา
โอเคพายุนายก่อนก็ได้
อันนี้ขอโทษนะครับมีใครตอบไหมผมจะได้ลง มึงจะมาทงมาแทงอะไรข้างบนนะให้เขาคนอื่นเขาพร้อมเขาต่อยไปก่อน
ผมเหนื่อยแล้ว
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนบอสใหญ่
ไม่เอาไม่เปลี่ยน
แหละเขาอยากล้มบอสกัน
นายโหดไงพวกนายช่วยนี่หน่อยช่วยนี่ฉันหน่อย
การเป็นฆาตเหรอ
แล้วเขาก็รอมึงก็บนเวที
รอมานานแล้วเลยรอมานานแล้วเลยมาครับนักกีฬาทั้งสองฝ่ายพร้อมครับผมมุมแดงกับมุมน้ำเงิน เตรียมตัวนะครับแกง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  แกงแกง
โอ้ยดอมได้นะ <coughs> ไอ้ดอมมัดนำอยู่ โอ้ยคนนี้เขาเล่นทีบ โว้
ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
เอาเปิดก่อนนะครับตอนนี้ไอ้สิงห์มาเปิดก่อนแล้ว วืดไปทีนึง ซ้ายขวา
ไอ้ดอมหมัดนำอยู่ สู้เขาไอ้ดอมซิกแซกลบเนาะเฮ้ย ว้าว
โอเค
โอ้สุดจริง
แอคนี่หยุดแอคสักทีดิขอร้อง
จริง
ขอร้องหน่อยครับ ไม่มีใครล้มเขาได้เลยนะนี่
สุดจริง
ไม่ลงโดนนะ
ที่สุดของแจ้
สุดยอด
อย่านะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ใช่ครับมาเลยเริ่มได้เลย
ก็ขอให้เป็นการออกกำลังกายที่ออกกำลังกายจริงๆแล้วกันไม่ใช่แค่ยกเวทแค่ครั้งเดียว แล้วก็วางเลยแล้วก็แบบ
เอาละครับตอนนี้หลบครับหลบบินเป็นยุงเลยครับ
ดอกกูรู้หรอกว่าติ๊กแท็กที่มึงได้มามึงไม่ได้ออกกำลังกายทำหรอก มึงไปต่อยกรรมมาใช่ไหม
มาเดี๋ยวผมขอแก้เข้าใจแล้ว
ขอก่อน
พ่อหยงครับ
รู้หรอว่าไม่ได้ไปญี่ปุ่นอะไปเกาหลี
มัดเปิดเขาแล้วมัดเปิดเมื่อกี้
มัดเปิดอ่ะ
ใช่
ผมรู้แล้ว
ใครเขาช่วยให้
ผมรู้วิธีใส่แล้วมา
อ๋อ
โหเขาเก่งจริง
โอ้โห
โดดทำไม
ฟาด
ผมเมาหมัดเลยอ่ะ
อ้าว
ฮอกมองไงดีฮอก
เมา
เดี๋ยวไปให้ใส่
มองนู่นอ่ะมันมองข้างล่างอ่ะ
ใช่มันจะมอง
ไม่ได้อะไรสายตาเรา
มาผมขอแก้หน่อยพี่
จริง
เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วครับ
เอานี่พี่พอแล้วเหรอ
อ่ะต่ออีกเหรอ
ใช่ผมขอแก้นะผมแก้นะ
งั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ต่อยอีกก็เกินคนแล้วนะ
ฝากหน่อยมีด
รู้หลักไหม
จัน
อะไรพี่
มีดอ่ะไม่มีอ่ะ
แทงให้หน่อย
ผมรู้แล้วเวลาเนี่ยมันทำยังไง
ขอก่อนได้ไหม
ยังไงนี่อยู่เลย
ขอก่อนได้ไหม
แล้วแต่ไป
ขอก่อนได้ไหมขอก่อนได้ไหม รบกวนด้วยครับ
ใจเย็น
ต้องถอดเสื้อต่อยนะครับพอดี โอ้ผิดหวังนึกว่าผู้หญิง
อะไรนะฮะ
มา อันนี้คู่เหรอ คู่สุดท้ายนะเดี๋ยวผมพักละมา
อ๋อได้ครับผมรบกวนด้วยนะครับ
ครับผม งั้น <coughs> เริ่มเลยนะครับเริ่มได้เลยมา
หมัดเปิดสวย ขอคืนหน่อยแล้วกัน
สงสัยโดนปลายคาง อ้าว
เจอของแข็งแล้วเว้ย
เรียบร้อยโอเค
มา
โ
อ้ my god
เขาเหนื่อยเฉยหรอกก็เลยล้มเขาได้น่ะ